สวัสดีครับพบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ จากภาพต่างๆที่ได้มีการเผยแพร่กันทางโซเชียลมีเดียทั้งทางฝั่งไทยและทางสปป.ลาวนะครับ เป็นภาพของปั๊มปตท.ที่จังหวัดหนองคายที่ได้มีรถยนต์จากฝั่งลาวนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลรถตู้รถบรรทุกขนาดเล็กได้มีการเข้ามาเติมน้ำมันภายในปั๊มเป็นจำนวนมาก ซึ่งชาวลาวที่ได้ข้ามมาเติมน้ำมันที่ฝั่งไทยนะครับส่วนมากก็เป็นประชาชนลาวที่มีกำลังซื้อ โดยชาวลาวท่านหนึ่งได้กล่าวว่าน้ำมันที่ลาวนั้นมีราคาแพงและนำเข้ามาจากไทยซึ่งทำให้มีราคาที่สูง และเมื่อได้เดินทางเข้ามาในไทยก็มักจะเติมน้ำมันให้เต็มถังและสามารถนำกลับไปขับขี่ที่ลาวได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ และเมื่อน้ำมันใกล้หมดก็จะเข้ามาเติมที่จังหวัดหนองคายใหม่อีกครั้ง สืบเนื่องมาจากระยะทางจากนครหลวงเวียงจันทร์มาที่หนองคายมีระยะทางเพียงประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตรซึ่งเป็นระยะทางที่ใกล้และสามารถเดินทางได้สะดวก ซึ่งจากเรื่องราวดังกล่าวก็ได้มีการเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลมีเดียของทางสปป.ลาวนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับว่าชาวสปป.ลาวพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้กันบ้างติดตามได้ทาง Up Comment ได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นของชาวสปป.ลาวท่านแรกครับท่านนี้เขาบอกว่า สมน้ำหน้าพวกที่ไม่ยอมขายน้ำมันตอนนี้สถานการณ์มันพลิกกลับและรายได้ก็ไปเข้ากับพวกเขาแบบเต็มๆมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า นี่คือวิธีเอาตัวรอดในแต่ละวันถ้าจะให้รัฐบาลเข้ามาช่วยก็คงจะยาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปป.ลาวท่านนี้ก็น่าจะแสดงความคิดเห็นในเชิงประชดประชันนะครับเขาบอกว่า ยินดีด้วยยินดีด้วยนี่คือชัยชนะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปป.ลาวท่านนี้ก็เข้ามาบ่นเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่า ตอนนี้หมู่บ้านของฉันไม่มีน้ำมันขายแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ขอขอบใจทางฝั่งไทยด้วย ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า มันก็แล้วแต่ว่าจะเป็นความสะดวกของใคร เช่นเดียวกับความคิดเห็นนี้นะครับท่านนี้เขาบอกว่า ใครจะสะดวกเติมก็เติมจะได้ไม่ต้องแออัดอยู่ฝั่งลาว เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ไปที่นั่นมันสะดวกมากไม่ต้องต่อคิวเติมน้ำมันแถมราคายังถูกอีกด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ นี่คือวิธีการเอาตัวรอดนะพี่น้อง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้ก็บ่นเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่า เกิดอะไรขึ้นกับลาวตอนนี้ต่อให้มีเงินก็ยังเติมน้ำมันไม่ได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ไปเติมกันฝั่งไทยหมดแล้วอยู่ที่ฝั่งลาวบ่มีน้ำมัน ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้บอกว่า ฉันก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะข้ามไปอยู่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปปลาวท่านนี้ก็น่าจะประชดพรรครัฐนิดหน่อยนะครับ สืบเนื่องมาจากพรรครัฐของสปปลาวบอกว่านี่เป็นเรื่องทางจิตวิทยาของชาวลาวที่รู้สึกว่าน้ำมันขาดแคลนนะครับ ดังนั้นชาวสปปลาวท่านนี้เลยเข้ามาบอกว่า ฝากบอกนักจิตประสาทให้ไปเติมน้ำมันที่เมืองไทยด้วย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า อยากข้ามไปเหมือนกันแต่ว่าฉันขี่แค่มอเตอร์ไซค์ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เงินบาทไหลออกไปนอกประเทศแล้วตอนนี้ ความคิดเห็นต่อไป น้ำมันในลาวราคาแพงไม่มีที่ให้ซื้อน้ำมันแล้วก็หายากมากๆด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า เงินในกระเป๋าเป็นของท่านแล้วมันก็จะมีทางออกเสมอ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ก็เข้ามาบ่นนิดหน่อยนะครับเขาบอกว่า น้ำมันลาวขายแพงแล้วก็หายากที่เติมก็แทบจะไม่มี เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปปลาวท่านนี้ก็เข้ามาบ่นแบบแรงๆนิดนึงนะครับเขาบอกว่า ทองลุนเอ้ยไม่อายบ้างเหรอที่ต้องไปเติมน้ำมันที่ประเทศไทย สำหรับนายทองลุนก็คือประธานประเทศของสปปลาวคนปัจจุบันนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้ประชดประชันแบบขำๆว่า นี่เป็นเรื่องของจิตประสาทที่เราคิดกันไปเอง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ก็มีแต่คนรวยเท่านั้นที่ไปเติมได้ ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า บ้านเขาไม่ได้ขาดแคลนน้ำมันเหมือนกับบ้านเรา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า ก่อนช่วงโควิดพวกเขาก็ไปเติมน้ำมันกันเยอะๆแบบนี้นั่นแหละมาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ อยากจะข้ามไปเติมแต่ว่าฉันขี่แค่มอเตอร์ไซค์เท่านั้น เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปชาวสปปลาวท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจนะครับโดยเขาบอกว่า ฉันได้อ่านแต่ละความเห็นก็รู้สึกเศร้า บางคนก็เห็นด้วยว่าควรจะไปเมืองไทยเพื่อเติมน้ำมัน แทนที่พวกเขาจะพึ่งพาตัวเอง เราไม่ได้คิดถึงผลกระทบในลักษณะอื่นๆและเราไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำมันได้หมดคำที่จะพูด มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ มันก็เป็นอย่างนั้นแหละในประเทศของเราราคามันแพงและยังหาที่เติมไม่ได้อีกด้วย ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า มอเตอร์ไซค์ไปไม่ได้อย่างแน่นอน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปปลาวท่านนี้ได้เข้ามาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่า เจ้าหน้าที่ลาวควรจะตรวจรถที่ออกนอกประเทศว่ามีน้ำมันเต็มถังหรือเปล่า ถ้ามีน้ำมันเต็มถังถึงให้ออกนอกประเทศได้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้เขาบอกว่า พวกเขาก็ทำอย่างนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้บอกว่า อยากข้ามไปซื้อใส่ขวดมาใส่รถแทรกเตอร์บ้าง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ อยากไปเติมแต่ว่ามันไกลมาก ฉันอยากอยู่ประเทศไทยที่ลาวน้ำมันแพงและเงินเฟ้อมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ดีแล้วที่ไปเติมที่ไหนสักที่เพราะว่าตอนนี้บ้านเราใส่แก้วขายกันแล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า พวกเขาไม่ได้ไปเติมน้ำมันพวกเขาไปเที่ยวและไปหาของกินพอเที่ยวเสร็จแล้วพวกเขาก็เติมน้ำมัน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป บ้านเราขายแพงสุดๆตอนนี้เด็กไปโรงเรียนลำบากมากเนื่องจากไม่มีน้ำมัน ผู้นำฉลาดส่องใส มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปปลาวท่านนี้พูดถึงประเทศไทยนะครับเขาบอกว่า คนในประเทศของเขาคิดไวทำไวจัดการกันเร็วแต่ว่าในบ้านเรามีเพียงคำพูดและคำพูดเท่านั้น ความคิดเห็นต่อไปครับชาวสปปลาวท่านนี้ก็เข้ามาประชดเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่า ก็ไปเที่ยวบ้านเขาก็ต้องเติมน้ำมัน บ้านเขาไม่ต้องตกใจนี่เป็นเพียงแค่จิตประสาท มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ผู้ที่เกี่ยวข้องก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำมันในสปป.ได้ ปั๊มน้ำมันในลาวไม่สามารถมีน้ำมันเพียงพอต่อความต้องการ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ถ้ามอเตอร์ไซค์ข้ามไปได้แล้วก็ฉันก็จะเป็นหนึ่งในนั้นอย่างแน่นอน มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับท่านนี้บอกว่า แล้วน้ำมันรัสเซียที่ราคาถูกๆไปอยู่ไหนแล้วล่ะ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นอีกอยู่ที่นี่ก็ไม่มีน้ำมันให้เติมแล้ว เมื่อวานจากประตูชัยไปดงมะขามก็ปิดทุกปั๊มแล้วเราจะทำอย่างไรกันต่อไป ความคิดเห็นต่อไปครับ ทุกอย่างนำเข้าจากไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ผ่านมาไม่มีใครรู้ว่ามันโคตรโง่ น้ำมัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากไทยข้ามมายังฝั่งลาว เราจะมาปิดท้ายกันอีกสักสามความคิดเห็นนะครับ ท่านแรกเขาบอกว่า ถ้ามีเงินไปอยู่ไหนก็ได้ผมอยากไปอยู่สหรัฐอเมริกา ความคิดเห็นต่อมาครับ เมื่อด่านเปิดคนลาวก็เดินทางออกไปซื้อของและแน่นอนว่าพวกเขาก็ต้องเติมน้ำมัน เราจะมาปิดท้ายก็ด้วยความคิดเห็นนี้นะครับชาวสปปลาวท่านนี้เขาบอกว่า เมื่อข้ามไปฝั่งไทยก็มักจะใช้จ่ายเป็นเงินบาทเพราะว่าคนลาวชอบใช้เงินบาทเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าใช้จ่ายง่ายและนี่ก็คือเรื่องจริงของสังคมลาว ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่บางส่วนของความคิดเห็นของชาวสปปลาวที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องราวของที่ชาวสปปลาวข้ามมาเติมน้ำมันฝั่งไทยที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างอย่าลืมเขียนมาในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ